สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ อ่ามาลงผักผักกาดขาวห่อจ้ะ ผักกาดขาวห่อเนาะนี่ลงไป นี่เลย มันอยู่ใต้หลังคาก็เลยลง ก็เลยลงจ้ะ ลงแต่ว่าก็หา ขวดตัดขวดมา มาปิดเขาไว้เพราะว่าเมื่อวานเราลงไปสามต้นเนาะเนี่ยต้นเนี้ย เนี่ยต้นนี้แล้วก็ต้นนี้แล้วก็ต้นนี้ก็โอเคอยู่นะ สามต้นที่เราลงไปเนาะ เราลงไปเนี่ย ไอ้พวกนี้ลงใหม่หา ตัดขวดมาปิดไว้ เดี๋ยวเราก็จะเอา พลาสติกพลาสติกตัวนั้นคลุมอีกรอบหนึ่ง เนี่ย ถ้าอากาศไม่หนาวมาก ไม่หนาวมากหรือไม่เป็นน้ำแข็งหรือไม่ติดลบเกินไปเขาอยู่ได้เนี่ย คุมเขาไว้อย่างเงี้ย เพราะว่าต้นเขาโตแล้วแต่เขาอยากที่จะ ลงดินแล้วอ่ะ ตัวนี้ก็เป็นผักกาดขาวห่อ เนี่ยเรามาลงเรา เราไม่เอาออกมาลงหมดเนาะทยอยคือทยอยทยอยเอาลง ยังเหลืออยู่ข้างในอยู่ เนี่ย เหลืออยู่ข้างในอยู่เราก็ ลองดูไง ว่า หนาวจะโอเคสำหรับเขาไหม เนี่ย ก็ ทำอย่างนี้ไปก่อนเดี๋ยวก็ เราเอาลงไปแล้วเราก็รดน้ำแล้วเนาะรดน้ำเรียบร้อยแล้วแล้วก็เอา พลาสติกคลุม ขวดน้ำคลุมว่างั้นเถอะ ขวดน้ำคลุมแล้วเนี่ย ทีนี้เราก็จะ เอาพลาสติก ผืนนั้นอะพลาสติกใส คลุมต่ออีกรอบนึงเนี่ย ประมาณนี้เลย จะมาคลุมต่ออีกรอบนึงคือช่วงนี้อากาศมันยังเย็นอยู่เนาะเราก็เอา หาผักที่เขาชอบอากาศเย็นอะ มาปลูกก่อน เนี่ยเนี่ยพอถึงถ้าเขาอยู่ได้นะพอถึง ช่วงหน้าร้อนมาเนี่ย คือเราก็ได้กินแล้วผักพวกนี้ เป็นผักกาดขาวขาว เป็นผักกาดขาวห่อ เนี่ย และอีกอย่างตรงนี้มันมีหลังคาด้วยเนาะมันมีหลังคามันก็ ถ้าเจอหิมะหรือ อุณหภูมิที่ติดลบมากเกินไป มันหรือฝนมากเกินไปเงี้ย มันก็ไม่โดนเขาโดยตรงเพราะว่ามีหลังคา เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเราก็ใช้พลาสติกคลุมอยู่ พลาสติกคลุมก็ช่วยได้ช่วยได้เยอะ เพราะว่ามันจะทำให้อุ่นข้างในเนี่ยเนี่ยเนี่ย ที่เราทำไว้เมื่อวาน เนี่ย ตัวนี้เราก็เพิ่งลงไม่เยอะหรอกเราลงแค่สองต้นเอง เป็นกระหล่ำเนี่ยกระหล่ำเราลงไว้ สองต้น นะ แต่ถ้าใช้พลาสติกคลุมอย่างนี้มันจะอุ่นไงแล้วจะเป็นไอน้ำข้างใน ตรงนั้นก็มีสองต้น กล่องนี้มีเพิ่งจะลงไปสี่ต้นเอง ตัวนี้เราจะลงไอ้นั่นไง ลงกระหล่ำ กระหล่ำเขียวกับกระหล่ำม่วง เพราะว่าปีนี้เราปลูกไม่เยอะ เราปลูกไม่เยอะ เราก็เลยเอาใส่กล่อง และอีกอย่างหนึ่ง ปลูก กล้าแต่หัวปีหน่อยนึง เราก็จะได้เอาลงเร็วไง อีกอย่างมันมีหลังคาเนาะ มันมีหลังคา มันก็เหมือนที่เราว่ามัน พวกฝนพวกไอ้นี่ไม่โดนเขาโดยตรง หิมะ ถ้ามีหิมะมาอย่างเงี้ย ไม่โดนเขาโดยตรง เพราะว่ามันมีหลังคาคุมอยู่ มันก็ ยิ่งเราใช้พลาสติกคลุมอย่างเงี้ย มันเป็นไอน้ำข้างในไง เนี่ย เป็นไอน้ำข้างใน ไอน้ำข้างใน มันก็พูดถึงว่ามันความร้อนมันความอุ่นมันยังมันโอเคอยู่ว่างั้นเถอะ ตัวนี้เราก็เลยจะทำเหมือนกัน ตัวนี้เราก็ทำเหมือนกันแล้วเมื่อวาน ทีนี้เราเอา เราเอาผักมาเพิ่มไง เราก็เลยมาเปิดออก ทีนี้เราก็จะคุมกลับเข้าไปใหม่ เพราะว่าเรา ใส่ไปแล้วผัก ใส่ผักไปแล้ว เราก็เลยจะคุมเข้าไปใหม่ทีนี้ นี่เลย ประมาณนี้เลย ค่อยๆทยอยเอาลงไป ถ้าเขาอยู่ได้ก็คือโอเค เราก็จะเพิ่มเข้าไป เพราะว่าข้างในมันยังมีอยู่ ข้างในมันยังมีอยู่ แต่ว่าเราค่อยๆทยอยออกมาเฉย เพราะว่า กลัวเขาตาย เราก็เลย ยังไม่เอาออกหมด นี่เลย รอให้ตัวนี้เขาโอเคก่อน นี่เลย เพราะว่าอากาศยังหนาวอยู่ ช่วงนี้มันก็ยังไม่ถึงหน้าปลูกเท่าไหร่หรอก หน้าปลูกมันจริงๆนู่นน่ะ มัน ไอ้นั่นนู่นนะ จูนนู่นนะ จูนก็เดือนมิถุนายนนู่นนะ หน้าปลูกเขา แต่ว่าพวกอากาศหนาวนี่คือ ได้อยู่ถ้าเราปลูกคุม เห็นหลายคนเขาก็ใช้วิธีนี้แหละ คือหาอะไรคุมเอา นี่เลย เขาหาอะไรคุมแบบนี้แหละ เพราะว่าอยู่เมืองหนาวเนาะ แล้วก็อากาศหนาวมันเยอะกว่าอากาศร้อน ประมาณนี้เลยไปก่อนนะคะ คลิปนี้ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ที่เข้ามากำลังใจนะคะ แม่ทิพย์ไปเลยจ้า พบกันคลิปหน้าจากคลิปนี้แม่ทิพย์บ๊ายบาย